ที่เจ้าพักเจ้าบ้านเจ้าซองลูกหลานอยากหาข้าวปลาอาหารมาให้ปู่แล้วเด้อย่างไส้หมูเทิงลาบพร้อมทั้งขั่วแมงจีซอนเพิ่นอยากกินมื้อวานนี่แหละ <laughs> ตอนนี้อัญเชิญนิมนต์เชิญปู่ป่าปู่มารับเอาเด้อ
ครับ ที่โอนเงินมาร่วมกับเสี่ยเอกเสี่ยเอกก็
ของหวานขนม มื้อนี้วันพระมื้อนี้วันพระมีลวกผักพร้อมเอฟซีร่วม
เฮ็ดเป็นลาบให้ปู่เรียบร้อยนะครับเนาะ ที่ฝากมาเฮ็ดบุญ
มาเด้อปู่เด้อ
แล้วก็เฮ็ดเป็นค่าอาหารให้ปู่นะครับ รวมทั้งเสี่ยเอกพารวยนะครับ
รวย เอฟซีก็ได้ร่วมบุญมานำกัน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ก่อนขึ้นหาปู่นะครับเนาะ
ธูปเก้าดอกเด้อค่ะเด้อ เอามันเก็บกวนอันชื่ออันนี้ก็แม่นขวานนี่ละแมงจีซอนมื้อวาน
แมงจีซอน
แมงจีซอนมื้อวานเนี่ย
ไส้หมูแล้วก็ลาบนะครับเนาะ
อันแม่ครูไปนอนฝันยามเว้นว่าปู่อยากกินแมงนี่นะ <laughs> เลยไปซื้อมาขั่ว
ครับผม <chuckles>
แล้วก็มีต้ม มีก้อยซอยห่างๆพร้อมทั้งย่างไส้หมู แตงโมลวกผักเนาะค่ะ
ครับ นี่ก็สิเป็นวันพระนะครับเนาะศีล
ปู่เด้อปู่เด้อให้ลูกหลานโชคหมาน
งดแอลกอฮอล์นะครับเนาะ
อันสำหรับผ้าเนาะค่ะ
ครับผม
อันวันไปไสนอแม่นของอัน
อัน
ชาติชายถวายน้ำบ่แม่นบ่วัน
แม่นครับแม่นครับ
นี่ได้รับเลยเด้อค่ะเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพร้อมทั้งข้าวเมา
ครับผม
พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยร่วมบุญมานำเนาะค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณขออวยพรให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
ครับผม ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
คุณหยังก่อนว่าชาติเออชาติชายถวายน้ำเนาะค่ะเพิ่น
ชาติชาย ครับผม
ฉายาเพิ่นเพิ่นถวายน้ำดูปู่เลยว่าชาติชายถวายน้ำ
ครับเพิ่นว่าบ่ต้องเอานามสกุลเลาว่า <laughs> ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะมาหลายเนาะเพราะว่าปู่ก็ทักมาจั่งซั้นณัชชาพาโชคเนาะค่ะ ลูกสาวนี่ล่ะน้องหญิงนั่นแหละ เพราะว่ามื้อวานเนี่ยเพิ่นไปหยิบไปวัดโนนจำปาเพิ่นบ่ได้ตั้งใจหยิบดอกแต่ว่าแม่ครูก็จับ
อืม
ก็เดี๋ยวจั่งให้แกมาเว้าให้ฟัง แล้วแกก็มานอนฝันเห็นแม่ครูพร้อมฝันดีฝันได้เป็นตัวเลขพร้อมว่าซั่นมื้อคืนนี้เด้ <laughs> มื้อคืนเนี่ยเพิ่งเว้าให้แม่ฟัง
อืมค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าให้ฟังจักหน่อยจั่งรอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาเลี้ยงข้าวปลาอาหารปู่
ครับ
เดี๋ยวสิเอิ้นน้องหญิงมาเว้าความฝันให้ฟังโตเดียวแค้นๆเว้าให้แม่ฟัง
ครับ เออ ครับ
ซ้ำบ่หนำเด้ฝันดีอะไรแม่ไปอาบน้ำฝันเห็นแม่ว่าซั่นแม่ถูกเลขว่าซั่นว่า
อืม
ไปตกบันไดเด้อเกียม <laughs> เพิ่นก็เลยว่าทุกขลาภนี่ล่ะเขาว่าทุกขลาภ
อืม <laughs> <laughs>
<laughs> ต้องมันจั่งสิได้โชคทีหลังแม่นบ่
<chuckles>
ไม่แน่ไม่แน่
ค่ะ
เอาเดี๋ยวรอติดตาม
เอาจั่งรอติดตามเด้อค่ะเด้อจ้าค่ะ
ครับผม ครับ
นะคะเนาะ
เออมื้อนี้วันที่เท่าใดก็เกียบ <laughs> ลืมมื้ออีกแล้ววันที่ 27คนทักเข้ามาถามน้องหญิงหลายคนเนาะค่ะ
27เลยที่แม่ครู อืม อืมค่ะ
ถามว่าน้องหญิงหยิบจับเลขตัวใดว่าซั่นปู่คือทักว่าหญิงสิมีโชคว่าซั่นว่า
อืม
จักมีโชคหรือมีหยังแล้ว <laughs>
<laughs>
บัดนี้ว่างแล้วก็หยิบไปมื้อไปวัดโนนจำปา
อ๋อวัด
นี่ค่ะ
โนนจำปา
ค่ะ
ของน้องหญิงมีเท่านี้
72กับ75ค่ะ
72กับ 75บ่เคยซื้อจักเที่ย
72 กับ 75 นะคะ เอ่อ ก็คือมือเข้าไปร่ำบวงสรวงเปิดเนตร
ค่ะ ค่ะ
พระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะแม่ครู
แม่นแม่น
แม่นค่ะ
แม่น
แม่ครูหยิบให้
วันที่ 25
หยิบให้พอดีหญิงเลยว่าเอามาโลดหญิงสิเอาว่าซั่นชุดนี้ว่าซั่น
อืม อืม
ก็เลยเอาให้นี่ล่ะบัดนี้ปู่ก็เลยมาทักว่าน้องหญิงสิมีโชคว่าซั่นเพิ่นก็เลยอยากรู้จัก
อืม
ก็เลยว่าเออเอาให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่าหญิงตัวใดเหรออ้าวก็แม่หยิบให้หญิงนั่นเด้ว่าซั่น72 กับ75ว่าซั่น
อืม 72 กับ 75
แล้วเพิ่นยังมาฝันอีกเด้บัดนี้กลับจากวัดโนนจำปาฝันว่าจั่งใดก็หญิง
แคปหน้าจอ
ฝันว่าแม่ครู อั่น ถูกเลขจ้ะ 0660 วันเกิดแม่ครู
06 อืม
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมาเลยตกบันได
เออแม่นแม่นแม่น
<laughs> ตื่นมาเลยตัวแสดงว่าปู่สุก
อืม 06
แม่น
ไปบอกแม่ไปบอกแม่แล้วก็
อืมค่ะ
ตกบันไดรับโชคเลยค่ะ
โอ
เออ
้
เออสิ
ฝันว่ามันออก06วะน้องหญิง
แม่นค่ะฝันว่าแม่ครูถูกประมาณสี่ห้าใบนี่แหละ
อืม อ๋อฝันว่าแม่ครูถูก 06
อืม
แม่น หนูบอกว่า โอ๊ย หนูว่าสิซื้ออยู่ หนูเลยซื้อบ่ทัน แม่ครูก็เลยเป็นผู้ถูก
อืม
ในฝัน
0660ว่าซั่น
เป็นวันเกิดแม่ครูด้วยนี่
ถือลอต ถือลอตเตอรี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
น่าจะเป็นล่างไหมมหาเฮง
อืม ว่า
อืม
ก็มีตารางหั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยคันถือลอตเตอรี่เนาะ
อืม ตัวเดียวนะคะน้องหญิง
อืม
ตัวเดียว
อันถือก
แม่นค่ะ
06 ค่ะ
อา
อันถือกแล้วว่าไปคืนเงินบ่ได้คือว่านี่
อืม
<laughs>
แม่น
อาคันถือแล้วขึ้นเงินบ่ได้จั่งแม่นเป็นตัวใหม่
เออจังว่ามาเอง
อา แสดงว่าถูก
ฝันว่าแม่ถูกเลขคักหลาย
ลอตเตอรี่
แสดงว่าเป็นบน
ว่าซั่นถูกวันเกิดว่าซั่นว่า
อืม <chuckles>
ถูก0660บัดนี้หญิงก็เลยย่างสิไปเข้าห้องน้ำจั่งใด๋ตกบันได <laughs> แสดงว่าตกบันไดรับโชคว่าซั่นว่า
อืม โอ
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าทุกขลาภ
้ เลยตกลงลาง
เออ
โอ้
<laughs> ตกลง
มาเฮงโอ้
โอ้หมาแฮง
ล่าง
แม่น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 
คือตีแม่นแท้ล่ะหมาแฮง
ครับผมเนาะตกลงแล้ว
ปู่คือปู่สิโชคว่านี่ล่ะลงทางล่างลงทางล่าง
<laughs> อืม
ย่างลงบันไดพอดีว่าซั่น
ค่ะ
ก้าวได้ขั้นหนึ่งติครับ
แม่นค่ะก้าวได้ขั้นเดียวแล้วก็มื่นลงเลย
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อืม
อืม
หนึ่งขั้น
บ่เคยฝันได้เลขจักเที่ยว่าซั่นว่ามาเว้าให้แม่ฟังมื้อเช้าเนี่ย
อ
หลังที่กืลับมาแต่วัดโนนจำปา
ม อืม
แม่หญิงฝันได้ว่าซั่นว่า
อืม
คนแฮ่งโทรมาถามหญิงเดี๋ยวฝันได้ตัวใดฝันว่าวันเกิดแม่แหมวันเกิดอิหยัง
อืม
06หั้นเด้ว่าซั่นอันแม่ถูก4-5ใบว่าซั่น
อืม
06ว่าซั่น
โอ
ก็คือเป็นวันเกิด้แม่ครู่อีหลีมาเองเนาะ
0660 มันก็แม่นอีหลี
วันเกิดแม่ครูก็วันที่6
วันที่ ค่ะ
เออ
โอ้
บ่แน่เนาะเราลืมตัวนี้ไปสนิทเลยซื้อแต่90
ครับผมก็วันที่6ตัวเดียว
เออ
อืม
เนาะก็เลยเออ
มันหกตัวเดียวมันบ่มีตัวใส่ปู่ก็เลยสิบอกเอาศูนย์ใส่ตั่วแม่นบ่ล่ะ
ครับผมโอ้บ่ได้แท้
เออ
โอ้โอ้พี่น้องเอ๊ยพี่
ซัมพ่อปู่เลาทักไว้ก็บ่แน่เดะว่าน้องหญิงสิมีโชครึแม่นโตนี้เพิ่นสิให้มาบอกก็บ่จักน้องหญิงก็ว่าสิบ่บอกเลยเลยตกบันได
ครับผม
แม่น <laughs> หญิงว่าสิเก็บไว้ผู้เดียวนะ <laughs>
<laughs> อืม
อักเอาผู้เดียวบ่ได้ปู่ว่าไปแม่ก็สิว่า
อืม
อืม
อื
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เออสุก
ม
พิจารณาเบิ่ง
ลงล่างเลยแม่นบ่ปู่บัดนี้
อา
อืม
โอ
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อ
้
FC เด้อความฝันของน้องหญิงได้06ค่ะ06กับ60นำนั่นล่ะ
ครับผม อืม
ว่าฝันว่าแม่ครูถูกเลขว่าซั่นถูกใส่วันเกิดว่าซั่น
ครับผม
อืม
หญิงแฮ่งว่าสิไปหยิบอยู่แม่เลยเอาก่อนว่าซั่น 0660
อืม
แม่นแม่ก็เลยเป็นผู้ถูก
ว่าซั่น
แต่ว่าหญิงเป็นผู้ตรวจให้แม่ในฝัน
อื
โอ
อืม้
ม
บ่เคยฝันแล้วก็หญิงบ่เคยซื้อจักเที่ยลอตเตอรี่ก็ฮอดแต่จับนี่ล่ะครั้งแรก
รางวัลที่สอง รางวัลที่สอง
สิไปเล็งเอาแต่อายุก็สิไหวบ่ติ
ถึงวันที่สองค่ะ
แม่น
เออ
อ๋ออายุ
แม่นบ่
ฝันว่าถูก
เออ
อ
รางวัลที่สอง
แล้วแต่สิเก่าว่าแต่วันเกิดวันเกิดแล้วบ่ใส่บ่คือเห็นอีหลี
า เออ
ฝันว่าถึงรางวัลที่สองเลยค่ะ 06
เด้บ่ฟัง เออ
อืม
อืม
กันน่ะ
แม่น
ติวันก็ฝันบ่
บ่น้องหญิงอ่ะเว้าสู่
บ่หญิง ฝัน
โอ
อืม
กันฟัง
้ติ
เว้าเมื่อวาน
อืม
เออเว้าให้ฟังว่าถูกรางวัลที่สองตอนเป็น06ว่า
อืม
ท้ายก็ 06แต่ว่าเป็นรางวัลที่สองแม่ถูก
อืม
อืมก็บ่แน่ล่ะเนาะห่าเพิ่นให้เป็นปริศนา
อืม
ค่ะ
เนาะ
มีโอกาสมาทุก
อ๋อ
รางวัลที่สองอาจสิเป็นท้ายสองตัวก็ได้เด้อเนาะ
ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเนาะอืมบ่แน่บ่แน่
<laughs> แฮ่งซื้อง่ายตั่วแม่นบ่
<laughs> แม่เลยซื้อง่ายค่ะ
ครับผม
เออหยิบจับไว้เพราะว่าซื้อแต่เลขบักเสี่ยเอกหลาย9009ระวัง06
อืม
อืม
<laughs> สมพอปู่ว่า6แล้วน้อ 6แล้วน้อ
ระวังหก
มีครับปู่ว่าระวังหกอยู่
เนาะ
อืม
อืมก็
ค่ะ
อาระวังหกเนาะ
บ่แน่เดะ
ระวังหก
ครับเนาะ
โอ้ยให้แม่นนั่นแม่ครูบ่ซื้อบ่ทันได้จักใบเว้าก็เว้าได้
อืม
อืม
06 60บ่ทันได้เลย
ค่ะ มื้อนี้แตงโมเห็นเสี่ยเอกหยิบหลายอยู่ค่ะ
สิได้ซื้อมื้อนี้ล่ะลอต
06
ติ
อืม
ลอตเตอรี่มาก็สิได้จัดมื้อนี้ล่ะ
แม่จำได้ว่าคันรถคันเก่าแม่ขี่ไปตกลงตกหลุมปู่เว้าเรื่องตกถอยถอยลงถอยลง
โอ้ อืม เออเออถอยลงรถเลขท้าย616
ถอยลง ถอยลง
มันตกหลุมแหมมันตกลงในคลอง
อืม
เออขี่รถตกหลุม
อืม
<laughs> เขาเจ้าได้มาขับขึ้นให้แต่แม่ครูขี่รถ
อืม
คันมันเพิ่นสิแล่นมาซอยเพิ่นว่าแม่ครูโตใดรถว่าซั่น
อืม
ทะเบียนตัวใดเนี่ย
<laughs> มันเพิ่นสิมาซอยเพิ่นมาแล่นเบิ่งอั่นหน้ารถเหยียบแม่นหัวสากลง
อืม ครับ
ให้ว่าอั่นอยู่นี่ล่ะแถวสำอาวนี่ล่ะเติมน้ำมันแล้วว่าสิมาบ้านบัดนี้เลยใจคิดโอ้ไปวัดปู่เททองก่อนนะซะเลยหักบับพอดีหัวมันก็เลยลงไป
<chuckles>
แต่
อืม
อืม
ว่าเขาเจ้าก็มาขับขึ้นให้อยู่ค่ะรถคันเก่าแม่ครู616 บัดนี้เพิ่นเลยขึ้นโยมผู้หนึ่งก็ถอย
อืม
<laughs> เพิ่นแล่นมาทางปั๊มน้ำมันแล่นมาว่าเพิ่นสิมาซอยกันเพิ่นแล่นมาเบิ่ง
อืม
<chuckles>
เลขรถ <laughs> เลขรถแม่ครู
อืม
<laughs> ก็เพิ่นว่าโตใดแม่โตใดว่าซั่นมันมีแต่ป้ายทางหน้าเนาะ616แม่ครูก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้ไอ้วันเลยคิดพ้อปู่ว่าให้ถอยให้ถอยให้ถอย
อืม
ถอยจาก16ไป06บ่
อืม
<laughs> บ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะหยิบจับเบิ่งจักใบสองใบ
ครับผม
เออนอนเสี่ยงเบิ่งหาฝันดีหาได้ปู่ก็อุปโลกน์ทักเลยว่า
อืม
อืม
ณัชชาพาโชคว่าปู่ว่า สิมีโชคงวดนี้แหละว่าซั่นว่า
อืม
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 สิได้โชคว่าซั่นว่าได้โชคจั่งใดคือตกบันไดก็เลยว่า
ตกก่อนก็จะได้
อืม
ตกก่อนอาจสิเป็น
โชคก็ได้
อืม
ทุกขลาภผู้ลางคนได้ลาภแล้วจั่งนั่นเดะเนาะผู้ลางคนก็เป็นมันบ่คือกัน
อืม
อันนี้ก็สิเพิ่นก็สิว่าเอาเถอะแม่เอาเถอะแม่อยู่ล่างสิว่าซุกลงหั่น <laughs> ซุกลงบันได <laughs> ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ลองติดตามเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเนี่ยอันนี้ก็เรียกกันที่หญิงจับน่ะค่ะมี75 72เด้อค่ะ75และ
อืม ครับผม ที่หยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
72ค่ะหยิบลอตเตอรี่ไว้มื้อนั้นล่ะ
ครับผม
มื้อที่เณรหยิบให้แม่ครูนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ไปวัดโนนจำปาพอดีก็เหลือชุดนี้ก็เลยว่าหญิงเอาบ่เอามาให้หญิงโลดหญิงสิเอาว่าซั่นชุด3 ใบชุด3ใบ708
กับบ้านเลขที่
275ค่ะ พร้อมกับ
อืม
72 อ่ะ เอา
บ้านเลขที่แหม
อันนี้ก็ 727 เนาะ
อืม
บ้านเลขที่ 572
72 เออ บ้านเลขที่ที่หญิงอยู่นั่นน่ะบ้านเรือนไทยก็
อืม
572 ค่ะบ้านแม่ครู 570
ครับผม
ทางหน้าก็ 50
ตรง ตรงกับทะเบียนรถน้องหญิงไฟ
เอ้า
50ปู่ข้างหน้า
ขึ้นมื้อนั้น
อันนี้ 50 นี่ที่ทั้งตรง
<chuckles>
แม่ครูท้ายสามตัวน่ะ
ค่ะ
972 ทะเบียนรถน้องหญิงมื้อนั้นไฟขึ้น
โอ้แม่นโอ้ 5972 แม่น
นั่งกินข้าวอยู่น่ะ แม่นค่ะ
อ่ะ มันคือสิประกอบกันหลายอย่างแท้บัดนี้
อืม
อันคันของหญิงจอดอยู่นี่บ่
แม่นค่ะ
อันไฟขึ้นแหม อันเจี๊ยบนั่งกินข้าวอยู่เพิ่นตั้งมาในบัดนี้เอกเลยเปิดเพลงขึ้น
อืม
พอดีไฟมันขึ้นสีม่วงๆก่อนแม่นบ่สีฟ้าๆน่ะ
จ้ะ ที่หนู เลี้ยวไป
ขึ้นแล้วบัดนี้ไฟขึ้นวาบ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  แล้วกุญแจบ่ได้เอาออกมา
อืม
แปลกนะว่ะ
ทะเบียน 5972
ทะเบียนรถอันน้องหญิงก็
จำได้ว่างวดนั้นที่เอามา
อืม
5972
อืม
ที่พากันเอามาขึ้นเทิงหอน่ะพากันกลับมาตั้งแต่
5972 เออมันสิ
อั่น หัวหินน่ะค่ะ แวะไปเอาทะเบียนรถ
มาตรงเนาะ เอาอีก
อืมพิจารณาดูนะคะ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ FC สาธุ ร่ำๆรวยๆค่ะ ร่ำๆรวยๆค่ะ
ครับผมเนาะ
ครับ
ก็คือสิฮู้แล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องเต็มรวยก็ขอสวัสดีครับ
เนาะ คือ
พิจารณาเบิ่งเลย
75กับ 72
อ่า
75 และ
อ่า
ปูเชียร์ลงรางสองไม้
72
อ่า
เคลียร์